โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map อะไรไม่รู้นะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อให้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาฆ่า เอออุ้ยมี Lemon Demon ด้วย ว้าวใจเย็นๆ <coughs> teleport home อ่าผมไม่โง่ครับ ผมไม่โง่ ผมไม่โง่ ผมไม่โง่ต่อยซอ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 ตาย ตาย ตาย เอเรนไททัน ตาย มันจะตายก่อนไหมเนี่ย ซอซอซอผมฮิวเลือดใหม่ได้ครับ มาซอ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 อันนี้ผมใช้อาวุธของตัวอะไรไม่รู้นะครับ เฮ้ย ได้ point มากี่ point เนี่ย ไม่ได้ point เลย เราต้องเลือกบ้านใช่ไหมเอาบ้านเขียวแล้วกัน โอ้โห มีแบบ monster Lemon Demon ด้วยครับ แล้วก็มีอันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว tycoon กับเกมแนว อาร์ พี จี เนาะ ก็คือแบบโจมตีเก็บเวลทำไม โอเคครับต่อเอ้ย แอนแมน อู้โคตรดี เอ่อ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ โพไซดอนหรือเปล่า อันนี้สามร้อยโอเค โอเค โอเค ของแบบ ทำไมเหมือนเกมที่ผมเคยเล่นเลยวะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เมื่อกี้มีคนเข้ามานะครับ ก็ต้องขออภัยแทนนะครับ โอ้โห เอ้ย อย่างเท่อะ วูล์ฟเวอรีนเหรอ อือโอ้โห อันนี้ใหญ่แล้วแบบใจแอลอะ มานี่ อุ้ย damage แรงไหมเนี่ย อันนี้ รู้สึกว่าไม่เข้าเลย เจอโพไซดอนโซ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 มันตีเจ็บกว่าไอตัว ตัวเล็กละไอตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก อู้หู ตัวเล็กตีได้ตังค์โซโซโซเปิดเสียงหน่อย โอ้เกมมีเพลง อันนี้แรงนะ นี่ก็แรงนะ ไม่บอสมันตายยากครัวร้อน เฮ้ย มีฮัก เดี๋ยวเจอ เดี๋ยว เดี๋ยวอิงเจอเพื่อนมา มานี่เอเลน เจอแมวตบไปหน่อย Stop มีลูกไฟด้วยอ่ะ ขอลูกไฟนะครับ แล้วก็มีปืนเลเซอร์ โอเค ผมจำตัวไหนไม่ได้เลย เอิมกัปตันอเมริกา ไอ้นี้จำไม่ได้ นี่จำไม่ได้ สไปเดอร์แมน เอ้ย เดดพูล เดดพูล เฮ้ย ดาบเดดพูล แบล็คแพนเตอร์ แล้วก็ แบ็คอะไรเนี่ย แบ็ควีโด แบ็ควิโต้ เออ แบ็ควิโด นี่ไม่รู้ แบ็คแมน อันนี้อามาซุมแมน อะไรไม่รู้ อันนี้แอนท์แมน จำได้ขึ้นใจเลย ปืนนี่ยังไงครับ อ๋อ ตายไหมครับเนี่ย โอ้โห แรง แรงมาก แรงมาก แรง กดเยอะๆเลยเพื่อน โอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อน แหลกแหลก เออ ผมขอ ขอเอาดาบเจ้าเดดพูลก่อน นี่ดาบเดดพูล ว้าว โคตรเท่ อุ้ยอุ้ย I love is gone ดู ค้าง เฮ้ย มีพิโคด้วยเหรอ อุ้ย ดาบโคตรแรง อันนี้มี พี วี พี โซนด้วยครับผม